ขอเริ่มใหม่แล้วกัน เดี๋ยวอาจจะได้ตัดตอนให้นะ ตัดตอนให้ โอเค ตัดตอนให้นะ ขอเริ่มใหม่อีกทีแล้วกันนะ <laughs> เออเนาะเสียงมาจากไหนลืมนะ ลืมเปิดอีกเครื่องนึงไว้เสียงมันแทรกเข้ามานะ นะครับ โอเค คือ ไอ้หุ้นตัวที่ปีเตอร์ลินช์เขาพลาดอะนะครับเขา มันเหมือนกับว่าบริษัทเนี้ย ผลิตพวก มอเตอร์ต่างๆ แล้วมันต้องมีวัตถุดิบเป็นพวก copper แล้ว copper ตอนนั้นอะราคามันสูงมาก มันทำให้ บริษัทเนี้ยไม่สามารถขึ้นราคาลูกค้าได้ แล้วต้นทุนสูง ขายไม่ได้นะครับทำให้ปีเตอร์ลินช์เขาขาดทุน ผมก็เลยนึกถึงหุ้น TOA นะฮะที่ก่อนหน้านี้มันเคยลงมามันสาเหตุเดียวกันเลย เพราะว่าต้นทุนของ TOA เนี่ยจะมีพวกตัวทำละลาย ราคาไทเทเนียมเนาะโอ้ที่ขึ้นกันกระฉูดเลยช่วงที่ ตัวเงินเฟ้อขึ้นจำได้นะ ตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่นาน ตอนนี้ commodity เพิ่งเริ่มลงเท่านั้นเอง เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย TOA อ่ะมันเริ่มดีดกลับขึ้นมาแล้ว อันเนี้ยน่าสนใจนะครับ คราวนี้ สิ่งที่อยากจะพาไปดูนะครับ ที่น่าสนใจตรงนี้ฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ผมย้อนกลับไปตัวนี้นะครับ ในเมื่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวกันนะ ผมพาไปตัวนี้ก่อน แม่ลืมลืมลืมนี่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 นะครับ คือทำไมแค่วัตถุดิบขึ้น แล้ว ราคาหุ้นมันได้ตกลงอะไรขนาดนั้นนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ TOA เนี่ยนะครับ อันนี้ผมเคยทำ Data ไว้ตอน 2019 เลยนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตลาดสีอ่ะมันไม่ได้โตดี นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูภาพทางขวามือนะครับ ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2564 เนี่ยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ดูอัตราการเติบโตอ่ะ มันเป็นเลขหลักเดียว เห็นไหม มันเป็นเลขหลักเดียว นะฮะ นี่ขนาดเป็นประเทศที่แบบ อย่างเวียดนาม อย่างพม่าลาวกัมพูชาเนี่ยนะครับ ซึ่ง การเขาเรียกว่าการขยายตัวของเมืองเนี่ยอย่างเวียดนามเนี่ย อัตราเนี่ยสูงกว่าบ้านเราถูกป่ะเพราะบ้านเราเนี่ยมันแบบมันแน่นแล้วมันเต็มนะฮะ เขายังเติบโตในระดับที่แบบ ไม่ถึงเลข2หลักนะฮะ เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยคือ โอ้โหผมว่าน่าจะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับเนาะกลายเป็นว่าเฮ้ยอ๋อมันกลายเป็นว่าตอนที่เขาลงเนี่ยนะครับ ตลาดไม่ได้โตดีอยู่แล้วนะครับแล้วยอดขายตกกำไรตกด้วย ราคาหุ้นมันเลยลง นี่เนาะนะครับนี่สาเหตุเลยนะครับคราวนี้ ถ้าเราดูตัวนี้นะครับปื๊ดนะครับ ให้พาไปดูนี้นี่ อันนี้ขอย้อนหลังนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเฮ้ย ตอนนั้น ดู เรื่องของ gross profit margin นิดนึง ฟึบฟึบนะฮะ ก็เห็นถึงความผันผวนเนาะอันนี้ตั้งแต่ปี 60 นะครับ ตอนนี้ปี 65 เนาะแล้วผมมี track record ไว้ถึงปี 62 เท่านั้นเองนะครับ ก็จะเห็นถึงความผันผวนเนาะเคยขึ้นไปถึง 35 สูงสูงดีถูกปะ gross profit margin นะครับ แล้วก็เคย drop ลงถึง 32 นะครับ ในปี 6ประมาณช่วงปลายปี 60 แล้วก็ ปลายปี 61 เนาะแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปใหม่ 35 อะไรประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้คือในอดีตนะครับ ก่อนที่จะเจอโควิดนะครับ แล้วเรามาดูปัจจุบันนิดนึง นี่นะครับปื๊ดเห็นไหม Q1 Q3 2021 Q2 2022 นะฮะ แล้วก็ Q3 ล่าสุด 2022 ออกมาเนี่ย Gross Profit Margin ไม่ได้ดีเลย อยู่ต่ำกว่าในอดีต อยู่ต่ำกว่าในอดีตอีกนะครับเนาะในอดีตเนี่ยเคยขึ้นถึง 35 แล้วก็เหวี่ยงตัวอยู่ 32 ประมาณนี้นะครับ แสดงว่าเฮ้ยผลกระทบเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นเต็มที่นะ สำหรับตอนนี้นะครับ เท่าที่ตามดูนะ ก็ถือว่าเฮ้ยเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับ key หลักคืออีตัวนี้ไทเทเนียม ผมพาไปดูตรงนี้ นะครับ ถ้าเร็วไปบอกนะครับ ไทเทเนียมคุณสามารถ search หาข้อมูลได้นะครับ เนาะ เนี่ย ผมเอามาจากเว็บจีนนะครับ เพราะว่า ไทเทเนียมต้องบอกเพื่อนนี้ก่อนนะครับ มันมีทั้งของยุโรป แล้วก็ของจีน มี2แหล่งนะที่ตลาดเขาชอบใช้กันนะครับ โรงงานที่ผลิตสีคุณภาพหน่อยนะฮะแน่นอน แต่ละโรงงานเนี่ยมันมีเกรดด้วยนะครับ อย่าง TOA เนี่ยก็จะมีเกรด บนเกรดกลางเกรดล่าง เกรดบนเนี่ยเขาก็จะใช้ไทเทเนียมยุโรปเยอะ ส่วนเกรดกลางเกรดล่างเนี่ยก็จะใช้ไทเทเนียมเกรดจีนค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าโรงงานแบบเฮ้ยแบรนด์ไม่ค่อยดังอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้จีนซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งราคาต่างกันนะ ต่างกันเป็นหลัก เยอะอะเยอะอะตอนนั้นผมจำได้ กิโลหนึ่งนะตอนนี้ไม่ทราบนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ความต่างกันนะ ยุโรปเนี่ย อาจจะขายอยู่ราวประมาณสัก100 120 150ประมาณเนี้ยแต่ของจีนเขาจะขายอยู่แบบ90 90 บาทต่อกิโลอะไรเงี้ยราคามันจะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดที่มันเหวี่ยงไปนะฮะ ก็ต่างกันอยู่นะฮะคราวนี้ นี่พาไปดูนี้ปื๊ด ฟืบ คราวนี้ถ้าสมมุติว่า เฮ้ย ราคาไทเทเนียมมันลงอะนะครับ ราคาไทเทเนียมลง มันจะส่งผลดีแน่นอนถูกปะนะส่งผลดีแน่นอน อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดนะ บริษัทผลิตไทเทเนียม ผมพาไปดูหุ้นตัวนี้นะครับ ชื่อโคนอสนะ โคนอสเวอร์ไว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโรงงานผลิตไทเทเนียมในยุโรปนะครับ ถ้าผิดขออภัยนะครับ แต่ไม่ใช่จีนอ่ะเอาว่าไม่ใช่จีนนะครับ คุณเห็นไหม บริษัทเขาราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาตั้งแต่ช่วงเดือน 6 แล้วนะฮะ เคยขึ้นไปถึง 20 บาท20 เหรียญเลยนะ แล้วก็ลงมาเหลือ 9 เหรียญแล้วอันนี้เห็นไหม อันนี้เป็นอีก key หนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ สามารถดูได้นะครับ อีกบริษัทหนึ่งผมจำได้ว่าชื่อ Huntsman นะ ไม่รู้ว่า Trading View มีหรือเปล่านะ น่าจะพิมพ์แบบนี้Huntsman อันนี้แหละนะครับ Corporation อันนี้แหละนะครับ มีเยอรมันกับอเมริกาอเมริกาแล้วกันนะครับ ลงไหม ลงเหมือนกัน เห็นปะจาก 40 เหรียญลงมาเหลือ 32 28 เหรียญได้มั้งประมาณนี้นะครับ นี่ เฮ้ย น่าสนใจนะฮะ น่าสนใจเนาะ เพราะคุณดูนะครับ เห็นไหม ตอนที่ Commodity วิ่งดีๆเนี่ยนะครับ เห็นไหม ตั้งแต่ช่วงปี 2020 2021 เนี่ยนะครับ เขาขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ตามเรื่องของโควิดเลยนะครับ ตามเรื่องของสายเรือ ตามเรื่องของเคมีภัณฑ์ต่างๆ ตามเรื่องของราคาน้ำมันนะครับนะ ลองเปรียบเทียบดูไหม เปรียบเทียบกันนิดนึงนะครับ น้ำมันเฮ้ย WTI ปุ๊บ ไม่ได้เนาะใช่ป่ะ ไม่เป็นไร แต่เห็นภาพเนาะ เห็นภาพว่ามันลงนะครับ ลง ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วมันก็เข้า case study เลยนะครับ ตามที่หนังสือเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่น่าจับตานะสำหรับ TOA นะครับเนาะแล้วก็อย่างหุ้นบ้านเรามันจะมีหุ้น ดีเพนใช่ป่ะ ที่เพิ่งเข้าตลาด แต่นี้ตัวเล็กหน่อยดีเพนนะครับ ขึ้นไหมนะครับเริ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเริ่มมีแรงนะครับ หลังจากที่มันลงมาค่อนข้างนานนะครับ อีกตัวหนึ่งไดเมทใช่ไหมตัวนี้พื้นฐานไม่ค่อยดีนะครับ จากงบการเงินนะครับ เห็นไหมก็ไม่ค่อยขึ้นกับเขาเท่าไหร่นะฮะ ก็เลือกตัวดีๆไว้ก่อนนะครับทำการบ้านไว้ก่อนนะฮะ ก็ยังไงแล้ว ต้องติดตามนะ ในอย่างในหนังสือเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เขา พลาดมากที่สุดนะ สำหรับ หุ้น ที่เป็นเกี่ยวข้องกับ commodity เนี่ยก็คือว่าการที่เขาไม่ได้ติดตาม ตัว commo ตัวนั้นๆนะครับอย่างตัว copper เนี่ยคือเขาอาจจะลืมอ่ะนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ตามแล้วก็ทำให้ผลออกมาเนี่ยงบการเงินออกมาเนี่ยก็ดูไม่ดีราคาหุ้นก็ลงไปแล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่เพื่อนๆตามเลยอ่ะผมมองนะ1น้ำมัน2ก็คือไอตัวไทเทเนียมนะครับหรือ คนจะมาดูไอตัว ราคาหุ้นอันนี้ก็ได้นะ โคนอสใช่ไหม มันเขียนไง อีกอันนึงKRONOS เนาะ ตัวนี้นะ โคนอส Worldwide นะฮะเนี่ยเอาเป็นตัวชี้วัดก็ได้นะครับถ้ามันยังแบบเฮ้ยยังลงอยู่อ่ะนะฮะพวก ผลิตสีน่าจะดีต่อนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้วันนี้มาสั้นๆนะครับมาสั้นๆเนาะก็หยิบ case study มาให้ดูนะครับ อ่ะคราวนี้โอเคเพื่อนๆที่ สนใจนะครับหนังสือแจกนะครับแจกเนาะก็คือผม ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับนะถ้าใครสนใจเล่มนี้นะครับก็สามารถ add line นะครับ add line แล้วก็พิมพ์ แบบนี้มาได้นะครับอันนี้ผมขึ้นมาให้แล้วนะฮะปื๊ด น่าจะมาไหมปึ๊บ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  เดี๋ยวขอ refresh แป๊บนึงนะครับรีวิวหน่อยนะครับก็จะ สรุปนะครับไม่ต้องไปนั่งอ่าน หลายชั่วโมงนะครับอันนี้คือสรุปมาให้แล้วก็ ขีดเส้นใต้ ที่สำคัญสำคัญมาให้นะครับพร้อมกับ ตัวอย่างหุ้นไทยนะซึ่งในหนังสือจริงเขาไม่มีหุ้นไทยมาให้แบบ ให้เราได้สัมผัสถึงเนาะ <laughs> นะครับเอาให้เห็นชัดๆเลยเอาหุ้นไทยมานะครับมีตัวอย่างคาราบาวนะฮะที่50แล้วขึ้นวิ่งขึ้นไปถึง100บาทนะครับมีตัวอย่าง RCL นะฮะ นะครับทำไมถึง ต้องเป็น RCL นะฮะมีตัวอย่างหุ้นโตไวนะอย่าง SISB นะครับอย่าง RCL เนี่ยผมยกตัวอย่างไว้เป็นเคสเรื่องของเหตุการณ์พิเศษแล้วก็หุ้นวัฏจักรนะครับ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ในเรื่องของตัวการวิเคราะห์ PE ด้วย เปรียบเทียบกันนะฮะก็ตัวอย่างศุภาลัยมานะครับ แล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นหุ้น turnaround นะฮะซึ่งแกบอกว่าให้ระวังอะไรเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างกลูคอนเข้ามาให้กับเพื่อนๆนะครับนี่ คือ ถ้าใครอยากได้นะครับก็สามารถพิมพ์ตามนี้เลยนะครับก็ add line แล้วนะครับแล้วก็พิมพ์พอ add line เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า labbook1 นะครับก็จะมีเอกสารมาให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดกันไปอ่านนะครับก็ฝากกันไว้นิดนึงนะครับทำไมต้องเป็น lab หุ้น book 1เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเล่มที่2นี่นะ ตอนนี้กำลังนั่ง สรุปกันอยู่นะครับก็ฝากกันไว้นิดนึงนะถือว่าเป็นอะไรที่ ได้ประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับก็พยายามจะทำมาให้นะฮะสมาชิกเนี่ยคือเราแจกกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับได้อ่านกันไปแล้วแหละนะครับถ้าใครไม่ได้กดอ่านก็ช่วยไม่ได้ <laughs> นะครับแต่ก็อันนี้คือก็ขออนุญาตหยิบมาแจกให้กับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกเนาะนะครับยังไงก็ ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ส่วน แน่นอนเพื่อนๆสมาชิกเดี๋ยวมันจะมีเล่ม3เล่ม4เล่ม5เล่ม3เล่ม4เล่ม5เล่ม6อยู่แล้วนะครับก็ มาเพิ่มเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะก็ฝากกันไว้นิดนึงนะครับโอเควันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน วันหลังนะฮะเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ